ใดก็จอมปลวกจอมปลวกเขาเจ้าว่าจังใดก็
เขาก็เจ้าก็ว่าถึงมา3งวดแล้วเด้
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ3งวดแล้วงวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้53กับ83
ตรงๆเด้เพิ่นว่าบนล่างเด้
กะ เพิ่นก็ว่ามาจั่งซั้นเขาก็ว่าตามเพิ่นนั่นแหล้ว
ได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นครับสองงวด
3งวดเด้
สามงวดงวดว่าหันงวดที่สามแม่นบ่
แต่ว่า งวดที่3แล้วก็บ่ได้หลายเพราะว่ามันเป็นเลขดังเลขอันก็เจ้าก็ถือกันเบิดอยู่เด้ถือกันเบิด หมู่บ้านอยู่เด้
คือว่าอัน เพิ่นไปจุดขอซื่อๆบ่ครับหรือจังได
เพิ่นก็เบิ่งนี่แหล้วเพิ่นก็เบิ่งมันขึ้นนี่แหล้ว
มัน เปลี่ยนไปเรื่อยบ่
ค่ะมันก็สิขึ้นมาอีกของเพิ่นพระเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่ามาช่วงหลังออกพรรษาน่ะก็มาอยู่เลยเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ ห่วย ขึ้นจั่งใดจอมปลวกก็ยังสิมาขึ้นเป็นแบบนั้นเนาะ ยาวทีลี่ทีลี่ทีลี่ขึ้นจั่งซี้ก็มีวะ ก็เลยเอ้า ส่วนมากมันก็สิเป็น นี่จอมใหญ่ๆก่อนเนาะ อันนี้มันก็สิเป็นตรงที่ลี่อยู่ เขาเจ้าก็เลย ปู่เพิ่นก็เลยเอ้า คือแปลกๆรอบแรกเพิ่นก็ได้ถือรอบสองก็เจ้าก็ถืออีกรอบสามยังมาถืออีกถือทั้งบนทั้งล่างรอบนี้ก็
ได้แล้วมัน
ได้แล้วเด้ เพิ่นก็ได้มาแล้ว
อืม
เพิ่นก็หวยมันเกิดเขาก็เลขดังกับเจ้าอยู่เด้
แม่นบ่
แม่นนะเนาะ
เลขเพิ่นก็เห็นอยู่เป็นโตเลยเด้เพิ่นว่าเนาะ
แต่ว่าก็หาซื้อบ่ได้เด้ เอาก็เป็นโตชัดๆเลยนี่แหละโตชัดเลย แต่ว่าคนตาบ่ดีเด็กน้อยมันเห็นมันก็สิ ว่า บ่เห็นเนาะแต่ว่าเว้าถึงความคันผู้ใหญ่เห็นตาเปล่านี่ก็สิว่ามันก็คือเป็นโตชัดๆพุ่นแล้วแต่ว่ารอบนี้พิเศษเพิ่นนั่นจุดธูปนำเด้ จุดธูปนำนะ จุดธูปมันก็เขาก็เลขดังอีกบาดนี้ ก็เลยเอาเลขมันก็ตรงเดียวกันนึกเอาตัวนี่ว่า นั่นล่ะ ได้เป็นได้ที่มากก็เลยมาตามเพิ่น
เอาครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปรับชมคลิปนำกันเนาะครับผมคลิปจอมปลวกให้โชคเนาะครับผมสามงวดซ้อนนะครับให้บนล่างพร้อม
ก็เลยมาตามมันนำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่ามา มันเป็นจั่งใดก็เลยอยากรู้
เอาครับค่อยไปรับชมพร้อมกันเนาะครับผมเอา มันมันนี่เด้อปูเด้อมือนี่ ครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภเนาะครับกับ เลขจอมปลวกเนาะครับผม ก็ได้เข้าว่าถือมา2-3งวดเนาะครับเทิงล่างเทิงบนเนาะครับผมตรงๆเนาะครับผม ครับก่อนสิไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำเนาะครับผม เอาเป็นว่าไปรับชมคลิปนำกันครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อันให้มาจังหวัดแล้วครับปู่ครับนี่
ฮะ ว่าแต่กันมาเพิ่นแล้ว
ถ้าขึ้นพุทธิครับ
มันมาอยู่นี่เขามาอยู่นี่ก่อนเขาพรรษาเขามาอยู่เป็นเดือน ที่เราเห็นพวกนี้ขึ้นมาเนาะ
ตอนนี้ไล่ตัว
แต่เบิ่งเอาแล้ว
เบิ่งจังได๋ล่ะถืกบาดนี้
เบิ่งเอา
เอียงจังได๋ก็ตัวเดียวอยู่ แล้วที่เราได้ตัวไหนครับปู่
ได้53กับ 83
จะไปหัวคุกลงไปหันแล้ว
หัวสักได้ตี
วันนี้ผู้เฮ็ดอีกบ่ ไอเดีย
เป็น58 59 71 73
58 59 71 73
ปูเพิ่นมักนะคะ
มันขึ้นมาโดนแล้วบ่ค่ะ
แห้งก็จะเป็น71กับ 73 นะคะ
ถึงหน้าตอน หลังเขาพรรษาได้เดือนหนึ่ง
ค่ะ
เบิ่งน้ำกันเนาะครับมันก็
หลังกลางเดือนหนึ่งปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลย
เขาว่าสองงวดแล้วเนาะปูเนาะ
พยายามให้เพิ่น
พอดีว่ามันบ่ได้เอากระดาษมานำ
38หรือ35นะครับ
แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับแนวทาง
ฝันก่อนบ่ปู่ฝันก่อนบ่เพิ่นจังได๋เพิ่นขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาเองบ่เพิ่นจังได
เพิ่นขึ้นมาอยู่มันเอง
ค่ะ
ที่ในเมื่อกี้เคยเก็บผมมาฟัง
บ่ครับบ่
แล้วมันถือว่ามันหมานยอมได้อยู่
บ่ได้ซื้อหลายเด้อค่ะ
เพราะว่าหมดเคยพาท่านผู้ชมมาแล้วเนาะในคลิปที่แล้ว
วันนี้ก็ เลขดังเลขดังเลย
บ่แน่ใจว่าลงช่องหมดบัตรหรือว่าหมด
ไปเบิ่งนำกันว่า
ผมลงกระไดไปหมด
Channel นะคะ
เบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใด
ลงกระไดก็ บ่มาพี่มันเกี่ยวไปนี่มันเกี่ยวไปตรงนี้ บ่ได้มาลง
เป็นจั่งใด
กำลังพร้อม
ข้างล่างผู้เห็นนั่นติ
เห็นปวกกันละ
อ๋อ ขึ้นมาหลัง ออกพรรษาติปู่
นี่มาเกี่ยวไว้พี่นะ
ค่ะ
มาเกี่ยวไว้พี่นะเกี่ยวไปอันที่ประตูนี่
เราช่วงจอมปลวกนะฮะ
งวดที่แล้วมาได้
ไม่เป็นไรหมด
83กับ53แต่ว่ามาบ่พ้อปู่แต่ว่าอั่นปู่อีกรูปหนึ่งเพิ่นมาเว้าสู่ฟังว่าอั่นผู้เพิ่นเคยถูกน่ะเพิ่นได้83กับ53เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อ
เมื่อกี้ก็จะบ่คืนก็จะคืนอยากให้อยู่
ค่ะ
เจ้าเพิ่นได้200,000กว่าอยู่
ค่ะ
ปกติเห็นอยู่อัน นี้เลยบ่ครับผมเห็นเป็นตัวเลยบ่ครับ
เห็นมีตัวคนนั่นล่ะ
บ่
ย่ำไว้ย่านไก่มาเฮ็ดมาพังเพิ่น แมวหลายไก่หลายนะ ได้ย่ำไว้ รักษาเพิ่นไว้
เลขธูป57ก็อ๋อมันก็ตรงกับเลข7 57เอียอยู่ตัวนี่
บ่ซื้อแล้วเดะ
57ใช่ไหม
แม่นบ่ซื้อนำพี่เดือนแล้วแต่ว่าหาเก้ากับ73ที่พี่เดือนฝากไปซื้อบ่เรามีเจ้ามือเจ้าใดรับหมดอยู่
ห่วย ก็เจ้าก็ฝากซื้อมาจากคุณอีกที่หนึ่งหุ่นนี้
นั่นล่ะ
73ว่าซื้อมาจากทะเบียนรถ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำ
ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะท่านผู้ชม
เขาเจ้า แต่ว่าหาชัดอยู่เดะเนี่ย หาตรงนี้ชัดแล้ว
เบิ่งบ่เป็น
นี่ได้มากเลยเป็นหลังเขาไปฝาก
นี่ล่ะเอาน้ำปูนี่ล่ะงวดที่แล้วสรุปคลิปก็เลยว่าเออแต่สันเฮาก็เอาน้ำปูนี่ล่ะว่าซั่น
เนาะ แม่นเนาะน้ำปูนั่นล่ะตีไปหลายตัวมันมีหลายตัว
ค่ะ ของปูก็จะมี71 73 58 59
ถ้าเบิ่งไม่ได้กันนี่ได้กันนั่นนะ
เอาซะมีแล้วเนาะ
สี่หางแค่นี้นะคะซื้อแค่นี้ก็ถึกแล้วท่านผู้ชม
58 59 71 73เอาซ้ำนี่แหละค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมส่องเอาเบิ่งอันผู้ใดที่
ค่ะ
ยังหลายมืออยู่ดอก
มีโชค
อันนี้มันก็ไม่ใช่ไรมันนี่21 22บ่
ค่ะ
ยังหลายมืออยู่
ก็สิเบิ่งเป็นลายใดเนาะค่ะ
มันสิเป็นตัวมันสิเขียนคือบ่คือเขียนหนังสือเด้มันสิเป็นรูปข้องเลขเลยนั่นนะเขาก็เกิดบางทีเอาจังซี่นะ
อืม
มันสิเป็นข้องเป็นตัวเลขเลยอ่ะ มันก็บ่คือ มันเขียนอะไรเนาะ
สิเบิ่งข้องใดแล้ว
แต่ว่าขว้างนี่คือจังคืออยู่นี่ อ๋อคือสั่นได้ปะ
คือบอกมาก
ซื้อตัวใดดำตัวนั้น
คือผ้ามากคือมาไทยคือผ้ามากอะไร น้ำก็ไหลค่อย
เนาะท่านผู้ชม
ว่าจังไดล่ะ
เห็นตัวใดก็
ปู่บอกว่าค่ะปู่
อะไร
เห็น37ได้เดี๋ยวนี้
นะ
อันนั้นพระรู้แล้วเพิ่นจะรู้
นี่
เห็น37เห็นบ่
นี่ไหม
เรื่องจะเรื่อง รู้อยู่เกี่ยวกับที่ไม่แดง
เอามา
ไม่แดง
เบิดทั้งสามคือเก่า
งวดก่อนมาเอา
สี่บาทนี่มาสี่บ่
ใส่ละใส่ฟ้า
ลอตเตอรี่
นี่ไหม
ผู้ขาสิซื้อ83ลอตเตอรี่นั่นเพิ่นว่าเอ้า
เออแม่นอยู่
คือตรงกับเลขอันจอมปลวกที่วัดภูนแท้
37 นี่
แต่ว่า
ซั่นเด้
ลอตเตอรี่บ่ได้มีแต่ตับกับอ้อยจ้อย
ก็เลยมา
เบิ่งบ่ค่อยเป็นเอาแต่สเกาบ่ค่อยนั่น
ก็ได้ห้าใบลอตเตอรี่
เพิ่นสิเบิ่งจั่งใด
38ได้ห้าใบ83 ได้ห้าใบ
อันเห็นแล้วซัดจังสิว่าซัดๆ เอาน้ำปูเพิ่นนั่นล่ะ
ปูเห็นแล้วแม่นบ่ค่ะ
58 59 แล้วก็ 71 73เนาะค่ะ
ตัวใดค่ะเอาความยืนยันตัวปู
58 59 71 73เขียน
ค่ะ
58 59 71 73
เป็นที่หาง
มันถึงมันจะงวดแล้วแม่
โอ้ยถึงมา3-4งวดแล้ว
ถึงมาซ้ำที่งวดแล้วบ่
อ๋อเห็นตัวใด
สายไฟเห็น 73
สายฟ้า 73
73
ยืดไปแห้งปุ๊บปั๊บอยู่หันมาเลย
71 73 58 59
เบิ่งเนี่ยเห็นคือกันเด้
อ่ะ
มื้อนั้นผู้ขามาเบิ่งเห็น 743ครับ
นี่เด้37นี่ นี่ไหมนี่ไหม37ไหมนี่ไหม
ใช่
37มา
นี่
นั่นดิ นั่น
ซูมมาใกล้ๆก็ได้ดอกบ่ต้องเข้าไปใกล้ดอก
เห็นคือกันเด้
นี่ไหม
ตัวคนเห็นคือกัน
มันบ่ชัด
37นี่ไหมนี่ไหม
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งเด้
ไหม37นี่
นั่นดิ
ซูมไปอยู่มัน
เห็นบ่นี่
กล้องคือสัตว์สายฟ้า
นี่ไหม
มื้อนั้นก็เห็นหลายคนก็เลยว่าอุ้ยหลายคนหลายเห็นเอาตามปูนี่ล่ะหั่นน่ะ
นี่ไหม นี่ไหมอยู่หมองจุดมันนี่ไหมนี่
เห็นตัวเดียวกันนี่เนาะ
เห็นจุดเห็นจุดบ่นี่นี่
เออ
เห็นตัวใดแน่
นี่เด้ 37นี่
37% ชัด
เออนั่นล่ะ ให้กันอยู่เท่ๆกันอยู่
มันก็เข้ากันปานนั้นล่ะ 37
ก็สิเห็นอยู่หม้องเดียวกันนั่นล่ะ
นี่ไหม
อืม
3นี่7นี่ สัตว์พร้อมได้นี่
38 357เอา อันน้ำปุ้ยล่ะ58 59
173
71 73เนาะค่ะเนาะ
173
317
ฮะ
317
317นี่
จักแล้วเดี๋ยวนี้เห็นหนึ่ง
นี่ไหม
เอา ใส่ฟ้า
นี่317นี่ มองโค่นกลางเลยนี่
ไทยเฟซซี่มันมึงสัตว์เจ้าน่ะนี่อยู่ข้างล่างน่ะ
ถ้าละมือมากบ่พอได้เนี่ยจะเป็นมันโคกทั้งมือไปเฮ็ดงานนะเพิ่นเบิ่งงานนะเพิ่น
อ่ะ
ที่ 273
เอาละคร
เนี่ย
173
นี่สามนี่เนาะ
เห็นว่าไรนี่
บ่นี่นี่นี่ทางใต้นี่ต่อกันเลยนี่
นี่
นี่173หรือ 183
เบิ่งโอ้ยเบิ่งมันเบิ่งคนละลายเนาะ มันคนละหม่อง
317นี่แหละ
317บ่
แม่น
เอาตัวนี้ล่ะครับท่านผู้ชม เอาเลขคู่อีกแล้วมันถึงมา3งวด4งวดซ้อนนะคะ
เอาเลขคู่นั่นแหละเนาะ
อันนี้ก็เป็นเลข
เนาะ
ค่ะเนาะ
ธูปเพิ่นเนาะครับเนาะ
แต่ว่าก็คือ
เลขธูปเพิ่นก็
สายฟ้ามันก็เห็น73ตัวเก้านั่นล่ะ
579
เอา
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม ครับขอบคุณมากครับ